ข้อนี้จะเป็น TOEIC part ที่ 3 นะครับ นักเรียนจะได้ยินคน 2 คนคุยกันเนาะ แล้วนักเรียนจะต้องตอบคำถามครูเบิร์ตคัดมา 1คำถามแล้วกัน เดี๋ยวลองไปฟังก่อนว่าเขาคุยอะไร แล้วนักเรียนตอบฮะ ลุยเลย
Do you know if the meeting room is available this afternoon? We need to review the final presentation details.
I believe it's booked until 3 p.m., but you could check the schedule online to see if there have been any cancellations.
Good idea. If it's still booked, perhaps we could meet in the library?
That sounds like a plan. I'll bring the documents we discussed yesterday.
ตอนสอบนะแจ้งนิดนึงว่านักเรียนควรจะอ่านคำถามและ choice ไว้ก่อนจะได้ทราบไงว่าคำตอบน่าจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวครูเบิร์ตแปลโจทย์และ choice ให้ฟังก่อน เขาถามแบบนี้ฮะว่า What is Tom trying to find out? Find out คือค้นหา ค้นหาคำตอบค้นหาความจริงบางอย่างแบบนี้อ่านพร้อมกัน Find out, find out, find out from Sarah. ทอมเนี่ยพยายามถามอะไรซาร่า พยายามค้นหาความจริงอะไรจากซาร่า A. The time of their presentation เวลาในการ present B. Whether they can use the meeting room. Whether แปลว่าหรือไม่ ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถใช้ห้องประชุมได้หรือไม่ C ฮะ If Sarah has prepared the documents. Prepared แปลว่าเตรียมตัว ซาร่าเนี่ยได้เตรียมเอกสารหรือไม่ และ D dog where the library is located. Located แปลว่าตั้งอยู่ฮะ ห้องสมุดเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่ เขาหาอะไร ครูเบิร์ตเจอ 2คำตอบเนอะที่ตอบกันมา ใครผิดไม่เป็นไรนะ ครูเบิร์ตจะแปลสคริปต์ให้ฟังหมดก่อนแล้วค่อยเฉลยแล้วกัน ทอมเนี่ยพูดขึ้นมาว่า Do you know if the meeting room is available? ศัพท์สำคัญมากออกสอบแน่ๆฮะ Available แปลว่าว่าง ใช้งานได้ฮะ Available ว่าง ใช้งานได้ Available ว่าง ใช้งานได้ เขาถามว่า คุณรู้ไหมว่าห้องประชุมเนี่ยว่างหรือเปล่าบ่ายเนี้ย We need to review the final presentation details. พวกเราอ่ะจำเป็นจะต้องนั่งตรวจรายละเอียดการ present ชุดสุดท้ายกันนะ เฮ้ยห้องประชุมว่างเปล่าจะได้ประชุมกันนะซาร่าบอกว่า I believe it's booked until 3 p.m. ว่างไหม ไม่ว่างฮะ ไม่ว่างจนถึงบ่าย 3 But you could check the schedule. Schedule แปลว่าตารางเวลาฮะ Schedule ตารางเวลา แต่คุณเนี่ยสามารถเช็คตารางจองห้องได้ ผ่านทางออนไลน์นะแก to see if there have been any cancellation มาจาก cancel ก็คือเนี่ยเช็คออนไลน์สิว่ามีใครยกเลิกการจองหรือเปล่าเผื่อเราจะได้ใช้ เพราะว่าจองไว้ตั้งถึงบ่าย 3นะเกือบเย็นแล้วอะ ทอมบอกว่า good idea ไอเดียดีนะ เดี๋ยวเช็คเลย If it's still booked แต่ถ้าเกิดมันยังมีคนจองไว้อยู่อะ perhaps we could meet in the library บางทีอะเนาะ perhaps บางทีอะเนาะเราคงเจอกันในห้องสมุด สมุดดีไหมก็เงียบๆเหมือนกัน แต่จริงๆไม่ดีเนาะรบกวนคนอื่น ซาร่าบอกว่า that sounds like a plan อันนี้เป็นสำนวนนะฮะ แปลว่า เออ เป็นแผนการที่ดีนะ สื่อว่าเป็นแผนการที่ดี ค่อนข้างเห็นด้วย I'll bring the documents we discussed yesterday เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาเอกสารที่พวกเราเนี่ยคุยกันไว้เมื่อวานนี้มาด้วยแล้วกัน เอ๊ะคำถามคืออะไรอ่ะทำไมคนที่ตอบถึงมี2 choice ส่วนใหญ่จะตอบเป็น A กับ B ใช่ไหม คำถามเนี่ยเขาถามว่าทอมพยายามหาคำตอบอะไรจากซาร่า ดังนั้นเราต้องยึดสิ่งที่ทอมถามฮะ ทอมถามขึ้นมาเลยนะว่า ห้องประชุมว่างไหม ห้องประชุม available หรือเปล่า ดังนั้นถามว่าสามารถใช้ห้องประชุมได้หรือไม่ ต้องตอบเป็นข้อ B boy ครับ เขาไม่ได้ถามเวลาถูกไหม ถามว่าว่างไหม ถ้าเกิดนักเรียนจะตอบเป็นข้อ A ทอมต้องถามว่า เฮ้ย เนี่ย มีการ present กี่โมง ใช่เปล่านะฮะ แล้วแถมสิ่งที่ซาร่าตอบ เขาตอบเป็นเวลาที่ห้องประชุมถูกจองเฉยๆ ไม่เกี่ยวกับเวลาที่ present ด้วยซ้ำนะฮะ ดังนั้นยังไงข้อ A ก็ไม่ใช่ C cat บอกว่าอะไร บอกว่าเตรียมเอกสารหรือไม่ ไม่ใช่ D บอกว่าห้องสมุดตั้งที่ไหน อันนี้ยิ่งผิดเลยไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ดังนั้นไปฝึกฟังดีๆนะ ใครที่ลงคอร์สออนไลน์ครูเบิร์ตไปแล้วหนึ่งเลยนะฮะ เรียนรู้เทคนิคใน TOEIC Go ให้จบครูเบิร์ตจะมี trick เนอะบอกว่า เฮ้ยคำถามแบบนี้คำตอบอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดเรียนเทคนิคไปแล้วปั๊บ ลองฝึกทำโจทย์ใน The Update ก็ได้ หรือใน Simulation ก็ได้จะมีโจทย์ครบชุด และมีโจทย์แบบ part 3ที่เรียนไปแบบเนี้ยให้ฝึกเยอะเลยนะฮะ ลองไปฝึกฝนดูจ้า